คุณเคยเห็นแมวกวักนำโชคตัวเป็นๆไหมคะ ที่ร้านหม้อไฟเล็กๆแห่งหนึ่งใน Chongqing ประเทศจีน ที่เคยเงียบเหงาแทบไม่มีลูกค้า จนกระทั่งวันหนึ่ง Xiao Zhu แมวจรสีส้มตัวหนึ่งเดินเข้ามา และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ทุกเย็นเวลา ห้าโมงแปดนาทีเป๊ะ มันจะกลับมาที่ร้าน กินอาหาร แล้วนั่งลงตรงที่ประจำของมัน ราวกับรู้หน้าที่ตัวเอง และเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ลูกค้ากลุ่มแรกจะเดินเข้ามาทันที จากนั้นผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด จนเจ้าของร้านต้องเพิ่มโต๊ะ เพื่อรับรองลูกค้าแทบไม่ทัน แต่ Xiao Zhu ไม่ได้เป็นแค่แมวนำโชคธรรมดา มันอ่อนโยนและเป็นมิตรกับทุกคน ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาต่างต้องหยุดลูบมันสักครั้ง และมันก็ยอมนั่งนิ่งๆให้ลูบอย่างใจดี และบางครั้งถึงกับกระโดดขึ้นไปนั่งบนตักลูกค้าเอง ทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุข แมวสีส้มในหลายวัฒนธรรม อาจถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของโชคลางและความมั่งคั่ง Xiao Zhu อาจไม่ได้มีพลังพิเศษ แต่สิ่งที่มันมอบให้คือรอยยิ้มและความสุขของทุกคนที่ได้พบมัน บางครั้งโชคดีอาจไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทอง แต่มาในรูปแบบของแมวตัวหนึ่งที่เดินเข้ามาและเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน